มาตอนหัวค่ำบาทนี่ เห็นไหมเห็นไหมพี่น้อง นานเห็ดตะไคร้เอาเก็บเก็บเก็บ เอ้ยดอกใหญ่เติบเว้ยเอาเก็บ เห็นอีกแล้วหนึ่งดอก เห็ดกอ เห็ดกอขาว เห็ดกอคือเห็ด เห็นอีกแล้วดอกตูมเห็ดตะไคร้ พ่ออีกแล้วเห็ดตะไคร้ แต่หัวคำ เออ เห็ดอะไร เห็ดแดงก็แล้วกัน สามดอก ขาแดงมั้ย เห็นอีกแล้ว สองดอกนะ ตุ้มๆ เห็ดตะไคร้ อืม